สวัสดีครับเพื่อน พบกับ SePlayGamer กันอีกครั้งนะครับ เพื่อนเคยมา จุดนี้หรือยังเอ่ย นี่ เกาะเกาะคลาสสิกนะ นี่ตรงนี้เป็น เขาบอกเป็นจุดลับนะ ไม่รู้เพื่อนๆรู้กันหรือยัง นะ นี่เป็นบั๊กหรือว่าเป็นจุดลับหรือเขาทำไว้หรือว่ามันเป็นบั๊กก็ไม่รู้นะเพื่อนนะนี่ตรงน้ำตกนี่นะ นี่นะครับเพื่อนๆน้ำตกนี่นะนี่ไปอย่างนี้เลยปุ๊บเนี่ย อ่าถ้าติดนะลองเหวี่ยงเบ็ดสักหนึ่งที่อ่าลองนี่กดหลุดแล้วอย่าลืมใส่ ที่ดำน้ำไปด้วยนะเพื่อนนะ นี่นะ นี่ ใส่ชุดดำน้ำนะเพื่อน นะเราก็จะดำเข้ามาใต้นี้ได้ อ่านี่เจอ จุดแล้ว นี่เพื่อนก็มายืนตกตรงนี้ได้เลย อ่า นี่นั่นเพื่อน แค่มีมีที่ให้ยืนเลยดิ เนี่ย ข้างบนนี่เหมือนกับเป็นจุดของที่เขาตกกันอยู่ข้างบนหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนนะ อ่า เนี่ยประมาณนี้เพื่อน ใครเคยเข้ามาแล้วมั่ง อ่า เป็นจุด ตกปลาอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนนะ ลองดูเพื่อน เข้ามาดูเล่นๆ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ตกไปเรื่อยก่อนแล้วกัน เอาสีแดงเพื่อนมาแล้ว แล้ว โอ้นี่มาแล้วโอ้ เป็นปลาวาฬนั้นเพื่อนนะ นี่ โอเคเลยอ่า ได้ปลาวาฬนะเพื่อนนะได้ปลา มิทิกสีแดงมาตัวหนึ่งนะเพื่อนอ่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันสิ นี่ นี่นะ มาดูที่ index กันเพื่อน นี่นี่นี่ไง นับให้ละ นี่ในตัวมานะ อ่า นี่ไม่มีนะ อ่า นี่ก็ให้นับให้เหมือนกันเพื่อนเนี่ย อืม ในห้องไหนที่มันมีปลาตัวนี้เขาก็นับให้หมดเลยนะเพื่อนนะ อ่า ก็มาดูกัน นี่นะเพื่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะ อ่า เลยเลยเลย อ่า เดี๋ยว save ไว้ก่อนเพื่อน กด save ไว้ก่อน อ๋อ ติด big อยู่นะเพื่อนนี่นะ นี่ ที่นะ สามสิบกิโลนั้นเพื่อนนะ สามสิบเค โอเค เพื่อนๆ ยังไงก็ลองดูกันครับ เผื่อแวะมา เผื่อเพื่อนๆได้ปลาดีๆ ปลา secret กัน โอเคครับ บ๊ายบาย